สวัสดีครับ พี่ภูมิ Econtech นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับ เป็นเครื่องเตือนการให้ยานะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับผู้สูงอายุนะครับ โดยเขาสามารถที่จะตั้งเวลาในการแจ้งเตือนยาได้นะครับ โดยใช้ Blynk Application นะครับ โดยตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะสามารถตั้งเวลาได้ประมาณ 3 ช่วงเวลานะครับ แจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาก็จะมีไฟ
กรุณาหยิบขวดยาช่องที่สาม
LED แจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้
กรุณาหยิบขวดยาช่องที่สองกรุณาหยิบขวดยาช่องที่หนึ่ง
นะครับทำให้ผู้สูงอายุ เมื่อได้ยินเสียงในการแจ้งเตือนแล้วมีเสียงนะครับ เขาก็จะเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีไฟ LED เป็นตัวบอกว่าคุณควรกินยาตัวนี้นะครับ เขาจะหยิบไปนะครับ หรือคุณอาจจะตั้งได้แค่3หรือ 2 ประเภทก็ได้นะครับ ก็หยิบไปนะพอหยิบไปไฟก็จะหายไปนะครับ ซึ่งข้อดีของงานมีแอปพลิเคชัน คือเราจะสามารถรู้ได้ว่าผู้ป่วยได้หยิบยาไปแล้วจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แล้วก็หยิบไปครบหรือไม่นะครับ ตัวระบบนี้ก็จะใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ คือ Arduino กับบอร์ด Nodemcu นะครับ